ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจอกับปืนลูกซอง tactical ที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดตัวหนึ่งของโลกในปัจจุบัน นั่นก็คือ Beretta 1301 Tactical ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติจากประเทศอิตาลี ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในวงการทหาร ตำรวจและผู้ใช้งานทั่วไปด้านการป้องกันตัว เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ Beretta 1301 Tactical มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวตัวปืนทำจากอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูง เคลือบผิวแบบอโนไดซ์ให้ความทนทานต่อการกัดกร่อนและใช้งานกลางแจ้งได้อย่างสบาย ด้ามจับและพานท้ายผลิตจากโพลิเมอร์แข็งแรง พื้นผิวกันลื่นจับถนัดมือแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด ตัวปืนมีราง Picatinny ด้านบนสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่น red dot หรือกล้องเล็งส่วนลำกล้องยาว 18.5 นิ้วมีโหมด choke แบบ fixed cylinder เหมาะสำหรับการใช้งานในระยะประชิดและการยิงเร็ว ด้านในตัวปืนเราจะเห็นระบบแก๊สแบบ Blink Gas Operating System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Beretta ทำให้การยิงแต่ละครั้งมีความเร็วสูงมาก recoil ต่ำและแม่นยำยิ่งขึ้นระบบนี้ยังช่วยให้ยิงได้ต่อเนื่องแม้ใช้กระสุนแรงสูงหรือกระสุนเบา ในเรื่องของสมรรถนะบอกเลยว่า Beretta 1301 Tactical ตอบสนองได้ไวมากสามารถยิงกระสุนได้สูงสุด 4-7 นัดขึ้นอยู่กับแมกกาซีน และมีการดีไซน์ให้reload กระสุนได้เร็ว ตัวปืน balance ดีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ 3 กิโลกรัมทำให้ใช้งานได้คล่องตัวทั้งในสนามและการป้องกันบ้าน สรุปครับถ้าคุณกำลังมองหาปืนลูกซอง tactical ที่เชื่อถือได้มีความแม่นยำสูงใช้งานง่าย และทนทานสุดๆ Beretta 1301 Tactical คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเหมาะกับทั้งมือใหม่และมือโปร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKERINSPIRE เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ สวัสดีครับ